อ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็ตรงกับวันมาฆบูชาแล้วนะครับแน่นอนชาวพุทธปกติแล้วก็จะออกไปทำบุญตักบาตรหรือว่าถวายสังฆทานกันเดี๋ยวจะชวนคุณผู้ชมครับไปดูวิธีเลือกชุดสังฆทานที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพสุขภาพของพระสงฆ์เนี่ยครับโดยยึดหลักแบบนี้ครับสองสังเกตสองเลือกสามลดขณะที่บรรยากาศการจำหน่ายชุดสังฆภัณฑ์ที่จังหวัดตรังต้องบอกว่าค่อนข้างเงียบเหงาเลยทีเดียวครับ บรรยากาศการจำหน่ายชุดสังฆทานนะครับช่วง วันมาฆบูชาที่จังหวัดตรังพบนะครับว่าบรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาครับทั้งร้านค้าขนาดใหญ่และร้านขนาดเล็กก็บอกตรงกันนะครับว่าไม่ค่อยคึกคักเท่าที่ควรลูกค้านะครับที่มาซื้อก็จะเน้นสินค้าราคาประหยัดแต่มีคุณภาพอย่างที่ร้านเนี่ยเจ้าของร้านเล่าว่าวันสองวันนี้จะเป็นลูกค้าจากต่างตำบลและต่างอำเภอมาหาซื้อชุดสังฆทานและชุดไทยธรรมเนี่ยนะครับเพื่อที่จะนำไปจำหน่ายต่อเพราะที่ร้านก็จะเน้นขายทั้งส่งและก็ปลีกพร้อมกับมีการจัดโปรโมชั่นด้วยนะครับคือซื้อ ยี่สิบ ชุดฟรี หนึ่ง ชุด โดยลูกค้าก็นิยมชุดสังฆทานราคาย่อมเยาชุดละ หนึ่งร้อย กว่าบาทครับ
ยาทิชชู่นาอ่าข้าวสารน้ำตาลเกลือแล้วก็น้ำอันนี้จะเป็นชุดนำทาง
โอ้แต่ว่าเอามาทำเป็นเครื่อง
เอาแต่ทีนี้อ่าลูกค้าก็จะไปใช้อ่าเป็นเครื่องสังฆทานได้ถวายทั่วไปเพราะข้าวสารน้ำตาลเกลือที่วัดเขาใช้อยู่แล้วใช่ใช่แล้วราคาราคาย่อมเยาด้วยราคาไม่สูงข้าวสารเขาก็เห็นอยู่แล้วข้าวสารน้ำตาลเกลือพวกนี้คือของสินค้าหลักที่ต้องใช้อยู่แล้วแต่ละวันค่ะ
การที่เรากลับมาใช้ของแบบนี้เป็นเครื่องสังฆทานแบบนี้มันทำให้ขายง่ายขึ้นไหม
ขายง่ายขึ้นอ่ะอ่าลูกค้าจะชอบเอาของอ่าสั่งของซื้อของที่ประเภทแบบ ใช้ได้จริงนะคะถ้าตามบริษัทมันก็จริงบางอย่างที่ที่เขาเห็นว่ามันมันมันไม่ไม่ ตอนนี้มันมีข่าวเยอะในทีวีเรื่องสังฆทานเนี่ยของบริษัทแต่ทีนี้
เออซื้อไปแล้วใช้ไม่ได้จริง
อ่า ใช่ใช่แต่ทีนี้แบบเนี้ยเขาเห็นแล้วเห็นเห็นคุณภาพเห็นของอยู่แล้วมันเป็นสินค้าพื้นฐานที่เราใช้กันอยู่
ขณะที่นายอุดมรองอธิบดีกรมการค้าภายในก็นำกำลังเจ้าหน้าที่สายตรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่สคบลงพื้นที่ตรวจสอบร้านสังฆภัณฑ์บริเวณเสาชิงช้าเขตพระนครกรุงเทพมหานครซึ่งก็เป็นแหล่งจำหน่ายชุดสังฆทานที่สำคัญก็พบว่าผู้ค้าให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดครับ มีการแสดงราคาจำหน่ายชุดสังฆทานรวมทั้งรายละเอียดของสินค้าที่บรรจุอยู่ในสังฆทานเพื่อให้ผู้บริโภคทราบก่อนที่จะตัดสินใจซื้อสินค้าก็ยังไม่พบพฤติกรรมการจำหน่ายสินค้าที่เป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับ โดยหากพบว่าผู้ประกอบการรายใดไม่แสดงราคาสินค้าหรือค่าบริการต้องระวังโทษสูงสุดนะครับปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทและหากจำหน่ายสินค้าหรือบริการในราคาสูงโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร ต้องระวังโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
เราดูบรรยากาศร้านค้าไปแล้วเราดูการตรวจสอบของกรมการค้าภายในไปแล้ว ไปดูการจัดชุดสังฆทานกันบ้างนะคะสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.เนี่ยแนะนำให้คำนึงอาหารที่เป็นประโยชน์เหมาะสำหรับนำไปถวายพระสงฆ์โดยก่อนเลือกซื้ออาหารที่อยู่ในภาชนะบรรจุพร้อมกับจำหน่ายมาให้ใส่บาตรหรือว่าถวายสังฆทานเนี่ยให้ยึดหลักสองสังเกตสองเลือกสามลดนะคะสองสังเกตคืออะไรก็คือหนึ่งสังเกตฉลากต้องแสดงข้อความรายละเอียดให้ครบถ้วนได้แก่ชื่อด้วยนะคะแล้วก็เลขสารบบอาหารสิบสามหลักแล้วก็ที่ตั้งผู้ผลิตผู้นำเข้าวันเดือนปีที่ผลิตแล้วก็วันหมดอายุหรือควรบริโภคก่อนวันไหนก็ต้องเห็นให้ชัดส่วนประกอบที่สำคัญวิธีการเก็บรักษาวิธีการบริโภคแล้วก็ข้อมูลโภชนาการต่างๆสองสังเกตอาหารที่วางจำหน่ายต้องไม่มีสินค้าอื่นวางปะปนอย่างเช่นครีมอาบน้ำสบู่แชมพูสระผมน้ำยาบ้วนปากผงซักฟอกน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าพวกนี้เนี่ยไม่ควรจะอยู่ด้วยกันเพราะอาหารจะดูดซับสารเคมีแล้วก็กลิ่นได้ง่ายอาจจะเกิดการปนเปื้อนเข้าไปในภาชนะบรรจุอาหารแล้วก็เป็นอันตรายต่อการบริโภคของพระสองเลือกค่ะคุณผู้ชมไปดูนะคะสองเลือกก็คือหนึ่งเลือกอาหารที่มีวันหมดอายุไม่น้อยกว่าหกเดือนกรณีอาหารกระป๋องควรดูลักษณะกระป๋องไม่บุบไม่บี้หรือว่าโป่งพองหรือมีรอยรั่วดูตะเข็บหรือว่ารอยต่อต้องเรียบร้อยแน่นหนาและกระป๋องเนี่ยไม่เป็นสนิมด้วยนะคะสองเลือกอาหารที่บรรจุในภาชนะที่สะอาดอยู่ในสภาพดีไม่มีรอยบุบหรือว่ารอยฉีกขาดแล้วก็สามลดไม่ใช่แค่พระหรอกค่ะคุณผู้ชมสามลดที่ว่าก็คือลดอาหารหวานมันเค็มเพื่อสุขภาพที่ดีของพระสงฆ์นั่นเองนะคะ
ครับ อืม อืมเรื่องอาหารนี่ก็สำคัญนะครับ เพราะว่าพระสงฆ์หลายรูปเนี่ยที่ป่วยนะครับ
ค่ะ
ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเกี่ยวเนื่องมาจากเรื่องของอาหารการกินเนี่ยคือพระท่านเนี่ยไม่สามารถเลือกฉันได้
ค่ะ
ใช่
อืม
คือพุทธศาสนิกชนเนี่ยตักบาตรอะไรมาท่านก็ต้องฉันแบบนั้นนะครับ
อืม
ถ้าเป็นอาหารที่โอ้โหมันแบบนี้เค็มแบบนี้แน่นอนครับ ส่งผลต่อสุขภาพของท่านแน่ๆนะครับ
ค่ะ
ครับ ก็อยู่ที่ญาติโยมอาจจะต้องเป็นคนที่เลือกในการที่จะตัดสินใจว่านำอะไรไปถวายให้แก่ท่านด้วยนะครับ
อา ครับ